สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาแชร์ความน่ารักของลูกวัวกับแม่พันธุ์พื้นฐานให้ทุกท่านได้รับชมค่ะ เจ้าทาซาน ลูกแม่มาเรีย สายพ่อ บีฟมาสเตอร์เลือดร้อยนำเข้าจากอเมริกา พ่อกองโต สำหรับพ่อกองโตเราได้มาสองตัว น้องกำไลทองก็เช่นกันค่ะ เป็นลูกของแม่มารวย สายพันธุ์ไทยบรามัน ถือว่าให้ลูกออกมาสวยเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่คลอดลูกออกมาได้สี่เดือน แม่มารวยก็มีอาการเป็นสัด ทางเราได้ทำการผสมพ่อพันธุ์กองโต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รอลุ้นว่าจะผ่านรอบหรือเปล่า สำหรับลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์ทองแท้ น้องพลอย เป็นลูกของแม่มณี นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย เป็นสายพันธุ์ช็อตฮอร์น ที่ผสมกับสายพันธุ์บีฟมาสเตอร์ ลูกออกมาก็มีลักษณะอย่างที่เห็นนี้ละค่ะ อีกอย่างหนึ่ง สายแม่บวกกับสายพ่อ ผลลัพธ์ออกมาเราก็ไม่สามารถที่จะสั่งได้นะคะ ออกมายังไงก็ยอมรับตามนั้นค่ะ น้องพลอยเกิดวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคม ตอนนี้ก็ยังไม่ครบเดือนนะคะ มีพัฒนาการที่ดี กินนมเก่งค่ะ สายพันธุ์ช็อตฮอร์น เรามีสองแม่ค่ะ แม่มณีแล้วก็แม่ทับทิม ซึ่งทั้งสองตัวผสมกับพ่อพันธุ์ทองแท้ เป็นบีฟมาสเตอร์เลือดร้อย นำเข้าจากอเมริกาเช่นกันค่ะ แม่ทับทิม ให้ลูกออกมาเป็นเพศผู้ค่ะ เราตั้งชื่อว่าน้องดอลล่า มีพัฒนาการที่ดี คลอดง่าย กินเก่ง สำหรับอาหารสำหรับลูกวัว ตอนนี้น้องดอลล่ากินอาหารเสริมสำหรับลูกวัวที่มีอายุ สาม เดือนถึง หก เดือนค่ะ ส่วนแม่ๆทางเราให้กินข้าวโพดหมักข้าวโพดสับ ฟางแห้ง เกลือแร่ มีน้ำดื่มเพียงพอสำหรับวัวทุกตัวค่ะ เห็นได้ชัดว่า แม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ช็อตฮอร์น ผสมกับพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์เช่นกัน สายพ่อทองแท้ แต่ลูกที่ออกมาก็มีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับตัวของแม่พันธุ์ แม่พันธุ์มีสีเข้ม ลูกที่ออกมาก็สีเข้ม ส่วนแม่มณี สีค่อนข้างซีดจาง ลูกที่ออกมาก็ไม่มีความเด่นชัดสักเท่าไหร่ สีก็จะออกจางๆ นอกจากแม่พันธุ์พื้นฐานช็อตฮอร์น ยังมีแม่พันธุ์พื้นฐานสายพันธุ์ชาโรเร่ แม่ทองแก้ว ที่ผสมกับพ่อพันธุ์ทองแท้ ซึ่งเพิ่งตกลูกออกมาเมื่อวันที่สองเดือนมกราคม สร้างความยินดีให้กับ Lert Farm เป็นอย่างมาก น้องปีใหม่แรกคลอดมีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงมาก สามารถลุกขึ้นยืนได้ภายใน สิบ นาที หลังจากนั้นก็พยายามที่จะดื่มนม สำหรับคลิปนี้ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับช่วงหน้าแล้งนี้ ทาง Lert Farm ยอมรับว่า ขาดแคลนอาหาร ขาดแคลนหญ้าสดค่ะ ทางเราแก้ปัญหาด้วยการให้วัวกิน ข้าวโพดหมักข้าวโพดสับ อาหารเสริม ฟางแห้ง เกลือแร่ และก็น้ำดื่มค่ะ สำหรับลูกวัวทางเราก็มีอาหารสำหรับลูกวัวแรกคลอดจนถึงสามเดือน แล้วก็อาหารสำหรับลูกวัวสามเดือนจนถึงหกเดือนค่ะ เอามาคลุกเคล้าผสมให้กินกับข้าวโพดหมักข้าวโพดสับค่ะ ส่วนลูกวัวก็สามารถที่จะออกมานอกคอกได้ ก็พากันออกไปหากินหญ้าที่อยู่ในป่าข้างๆค่ะ แล้วก็บริเวณที่อยู่รอบๆกับคอกวัวค่ะ เห็นไหมคะ น้องดอลล่ากำลังกินอาหารค่ะ ส่วนน้องหยกนะคะ ตอนนี้ก็มีอายุสามเดือนแล้วค่ะ มีพัฒนาการที่ดีค่ะ ถึงแม้จะเป็นลูกวัวบ้านๆ แต่ก็มีความน่ารักน่าชังค่ะ น้องหยกเป็นลูกของแม่นาเดีย ที่ทางเราได้มาจากตลาดนัด เลยไม่สามารถรู้ได้ว่าสายพ่อของน้องหยกเป็นสายพันธุ์อะไร ก็คงจะเป็นสายพันธุ์บ้านๆ นอกจากแม่นาเดียแล้ว แม่ซาร่า ทางเราก็ได้มาจากตลาดนัดเช่นกัน ตอนนี้ก็ท้องแก่ใกล้คลอด คงจะคลอดภายในเดือนนี้ค่ะ สำหรับแม่ซาร่าเป็นสายพันธุ์แองกัส ซึ่งทางเราก็ไม่รู้ว่าไปท้องมากับใครเช่นกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมารอลุ้นติดตามต่อไปนะคะ สำหรับแม่วัวที่รอคลอด ตอนนี้ก็มีแม่ซาร่ากับแม่โยชิค่ะ แม่โยชิเป็นสายพันธุ์วากิว ท้องกับพ่อพันธุ์โอชิค่ะ อันนี้ก็ มารอลุ้นรอติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ว่าลูกของแม่ ซาร่ากับแม่โยชิจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง สำหรับกำหนดคลอด ของแม่ซาร่ากับแม่โยชิ ทางเราไม่สามารถทราบได้แน่ชัดค่ะ ก็จะสังเกตการลักษณะของท้องของเต้านม แล้วก็ลักษณะของอวัยวะเพศค่ะ สำหรับวันนี้เห็นลักษณะของเต้านมของแม่ซาร่า มีลักษณะที่เต่งตึง ก็ทำให้ทางเราใจจดใจจ่อรอลุ้นว่าจะคลอดวันไหนค่ะ ส่วนแม่โยชิ ทางเราก็ได้มาจากตลาดนัดเช่นกันค่ะ ข้อมูลอาจจะไม่ตรงบ้างอะไรบ้าง แต่แม่โยชิมาอยู่กับเราได้ประมาณ เจ็ด เดือนแล้วค่ะ ลักษณะของท้องก็จะน่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนค่ะ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นรอติดตามกันต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Lert Farm เสมอมา พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ